ธรรมะเนี่ยแล้วท่านจะให้ทำจิตใจยังไงถึงจะให้
อ๋อ
ถ้าอยู่
อั นนั้นมันเป็นกฎของธรรมชาติ ถ้าคนไหนก็ตามเกิดไปสัมผัสตรงนั้นแล้วจิตมันจะรีวิวกลับ
และจะ
เพราะว่าอันนั้นเป็นกฎของธรรมชาติเหมือนกับเรากินของแสลงเข้าไปแล้วเราได้ยาถูกพอได้ยาถูกมันจะสำลักเอาของแสลงนั้นออกมาก่อน ใช่ไหมของแสลงของที่มีพิษนะที่หลงกินเข้าไปเนี่ยพอเราได้สติตัวนี้เหมือนยาพอเรากินสติตัวนี้เข้าไปปั๊บมันสำลักเอาของเก่ามาหมายความว่า เราเคยทำชั่วทำอะไรมันต้องล้างออก หรือเหมือนกับเราจะเอาแก้วใบนี้ไปใส่ของใหม่เราต้องล้างของเก่าออกก่อน เพราะฉะนั้นของใหม่ที่ใส่เข้าไปมันจะสกปรก จิตของเราเหมือนกันก่อนที่จะเอาธรรมะเข้าไปมันต้องสำลักอดีตเก่าๆทิ้งไปก่อน นี่เป็นกฎของธรรมชาติ โยมกฎของธรรมชาติที่รูปธรรมพิสูจน์เนี่ยถ้าโยมเคยใช้หม้อตัวนี้แกงเนี่ย ทีนี้จะแกงครั้งต่อไปโยมจะใช้หม้อที่มันไม่ได้ล้างเนี่ยไปแกงต่อไหม นี่คือกฎธรรมดามากๆ common sense มากๆเลยจิตของเราเมื่อเราปฏิบัติเราชำระจิตเนี่ยมันจะให้สะอาดเมื่อไปถึงก้นบึ้งเนี่ยมันมีส่วนหนึ่งล้างยากมากมันต้องใช้สกอตไบรท์ใช้อะไรเต็มที่เลยใช่ไหมเพื่อจะเอาตัวนั้นออกจิตของเราเหมือนกันที่มันสั่งสมวิบากกรรมมาตลอดทำชั่วทำอะไรต่างๆมันจะไปตกอยู่ใต้สำนึกทั้งหมด ดังนั้นเมื่อเรามาจิตมันอยากจะเอาตัวยาคือเขาเรียกพุทธโอสถที่เราปฏิบัตินี่นะเป็นยาธรรมโอสถสังฆโอสถเข้าใส่เข้าไปเนี่ยมันเกิดการสำรอกลากในสิ่งนั้นออกมา แล้วสิ่งใหม่ก็จะเกิดขึ้นนั่นคือจิตเป็นจิตดวงใหม่ละ เพราะเราได้ left behind ในสิ่งที่ทุกสิ่ง bad condition of the mind ออกไปแล้ว จิตของเราจะโล่งทีนี้เหมือนคนส่างเมา เลยลากได้แตกออกมานี้นะ <laughs> เหมือนคนส่างเมา
หมายถึงธรรมชาติจะล้าง
มันเป็นธรรมชาติมันจะล้างของมันเอง
ของมันเองใช่ไหมครับ
แต่ว่าถ้าโยมสกอตปฏิบัติไปถึงจุดนั้นวันหนึ่งโอ้โหคุณสกอตนี่เรียกว่าไม่รู้จะออกมาขนาดไหนก็แล้วกัน
สงสัยยิ่งกว่า
ยิ่งกว่า อาจจะรับตัวเองไม่ได้เลยก็ได้
ลบไม่ได้ครับ
ไม่ได้ แล้วในที่สุด แผลของเรามันจะหาย เนี่ย แผลเรามันจะกลายเป็นแผลเป็นแต่ว่ามันไม่สามารถที่จะไปทำให้เราตายได้แล้วแต่ตราบใดแผลเรายังไม่หายถ้าหากอะไรตกใส่มันก่อให้เกิดเชื้อระบาดแล้วก็ตายได้ตลอดนะ
ครับ
โลภโกรธหลงเป็นแผลของใจ แต่เมื่อได้ยาคือพุทธโอสถธรรมโอสถสังฆโอสถคือสติสัมปชัญญะเข้าหยอดเข้าไปเนี่ยมันถูกกับโลก แผลตรงนั้นมันก่อนที่มันจะหายเนี่ยมันก็จะต้องรัดตัว มันจะเจ็บทั้งคันนะ แล้วในที่สุดมันหายดังนั้นสิ่งที่ชั่วร้ายต่างๆที่เราทำมามันเป็นความทรงจำแต่ว่ามันเฮิร์ตอะไรกับจิตไม่ได้แล้วเหมือนแผลมันก็เป็นเพียงแต่แผลเป็น ไม่ได้หมายความว่าสิ่งที่เราทำ ไม่ดีทั้งหลายมันจะลืมหมดไม่ใช่มันยังมีอยู่แต่มันไปทำให้เกิดเชื้อไม่ได้อีกแล้วเพราะมันหายแล้วเหมือนแผลเป็นที่เราเคยเป็นแผลใหญ่ๆมาเนี่ยมันหายแล้วไม่ได้หมายความว่ามันจะเรียบเหมือนเดิมนะมันก็ยังเป็นแผลอยู่นะแต่มันเป็นแผลเป็น
อืม
เข้าใจไหมเพราะนั้นเป็นกฎของธรรมชาติ เป็นคำถามที่ดีทีเดียวแต่ว่ามันลึกไปหน่อยเท่านั้นเอง
ไม่ใช่บอกคุณมาริสาคนเดียวนะครับผมทุกคนนะครับที่อาจจะมีปัญหาเหมือนกัน
ทุกคนใครทำชั่วทำเลวมามีทุกคนมันอยู่ก้นบึงของใจสำนึกของเราแต่วันหนึ่งเราเจริญสติไปเยอะเข้าเยอะเข้าเยอะเข้ามันจะไป
ครับ
สำรอกนั้นออกมาแต่ถ้าหากมันไม่สำรอกแสดงว่ายานั้นยังไม่มากพอที่ไปสำรอกมันได้
ออกไป อืม
ต้องทำให้เยอะกว่านั้นอีก น่ากลัวไหมโยมปณี ต้องกินยาต้องทำไปอีกเท่าไหร่นะมันถึงสำรอกตัวนั้นออกมามันเดินถึงจุดนั้นแต่ว่า ท่านใช้พุทธเจ้าก็ใช้นี่ท่านใช้ว่าปุเพนิวาสานุสติญาณ ที่ท่านไปเห็นอดีตอันชั่วร้ายของท่านแล้วท่านสำรอกออกมาเพราะฉะนั้นทุกคนเมื่อปฏิบัติทำได้ถูกแล้วจะต้องเกิดญาณตัวนี้ อย่างคุณมณิสาไปเห็นความชั่วร้ายของตัวเองหมายถึงคุณมณิสาเกิดปุเพนิวาสานุติญาณก่อนที่จะไปรู้จักรูปนามตัวญาณนี้ต้องเกิด ส่วนจะเห็นมากเห็นน้อยขึ้นอยู่ว่ากรรมที่เราสั่งสมมามากน้อยแค่ไหนบางคนเห็นนิดเดียวเพราะเขาสั่งสมมานิดเดียว
ผม
ยานยานเลย
3 วันไม่จบ
สามไม่จบ อันมาเห็นตัวเองครั้งแรกย้อนไปนู่นย้อนไปตั้งแต่มาตัว 2-3 ขวบใส่กางเกงแดงๆตัวเล็กๆจำได้หมดเลยฉากตั้งแต่วันนั้นมาจนถึงปัจจุบันเนี่ยเราทำอะไรมามันฉายมาหมดเลย 30-40 ปีเนี่ย ท่านเรียกว่าปุเพนิวาสานุสติ เด็ก 2-3 ขวบแล้วแต่งตัวยังอยู่กับใครมันจะจำได้ตามบทมันลืมไม่หมดแล้วใช่ไหมแต่พอเกิดญาณนี้ขึ้นมามันเห็นชัดหมดเลยฉากตั้งแรกเรา อยู่กับใครใส่กางเกงตัวไหนแล้วเราได้ผ่านใครมาใครทำร้ายเราเราไปทำร้ายใครเราฆ่าสัตว์กี่ตัวเราไปทำร้ายอะไรที่ไหนมันปรากฏชัดหมดเลย
แล้วจะถามนิดนึงนะครับที่พูดอันนี้ <laughs> คือว่ากรรมที่เราทำไปอย่างนี้เขาจะกลับมาหาเราหรือเปล่าครับ
ตรงนั้นเมื่อเรายอมรับเหมือนกับ ยาพิษที่เราสำรอกออกแล้วมันจะทำให้เราเจ็บปวดอีกไหม
ไม่เจ็บแต่ว่าขึ้นกับเจ้าของกรรมเขาจะ
ไม่นั่นแหละที่เขาสำรอกออกมานั่นหมายความเขาล้างกรรมให้เราแล้ว
เขาลาโอ
นั่นที่สำรอกเราเนี่ยเขาล้างกรรมให้เราแล้ว
มาแต่ก็อโหสิกรรมให้เรา
ก็คือ มันสำรอกออกมาแต่ทีนี้ถ้าหากว่ามันไม่สำรอกแสดงว่ายานั้นยังน้อยไปต้องกินเพิ่มเยอะๆเลยนะ
ต้องปฏิบัติ
ปฏิบัติเยอะๆ
เล็กคำถามสุดท้ายเล็ก
ไม่มีแล้วค่ะ
ไม่มีแล้วหมดคำถามปิดคำถามแล้ววันนี้
ไม่คำถาม
วันนี้ปิดคำถามยังไม่ให้ถามวันนี้ต้องถามพรุ่งนี้นะ
ครับครับ
ก็ขออนุโมทนาสาธุความตั้งใจของพวกเราทั้งหลายที่จะศึกษาเรียนรู้เรื่องเหล่านี้ไปจนกระทั่งสามารถเห็นจิตเดิมแท้คือความสะอาดสว่างสงบด้วยกันทุกคนทุกท่านเทอญ
ครับ